โอเคนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว test เลยนะครับก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเป็น Fender นะครับ Fender ที่ผมซื้อมาผมซื้อตอนแพงๆเลยนะซื้อ ใหม่ๆเลยนะครับ เกือบหมื่นนะครับกับฝั่งขวานี่ DIY เหมือนกันนะครับอันนี้ก็งบก็ประมาณ เกือบหมื่นเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมวัดกันที่ราคานะครับแต่สไตล์เพลงนี้คือก็เอามันก็น่าจะคนละแบบกันเนาะนะครับเพราะว่าFender เขาจะไปอีกแบบนึงไอ้ที่ DIY ก็จะมาอีกแบบนึงครับแล้วก็มาเทียบกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมชอบทั้งคู่นะแต่อารมณ์เวลาจะฟังมันจะไม่เหมือนกันนะฮะนะแล้วก็วันนี้ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนดูว่ามาแบ่งกันดูว่าเนี่ย DIY มันจะไปออกแนวแบบนี้ ที่เราซื้อมันก็จะมาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูกันถามว่าเราไม่ได้วัดกันที่แบบคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่อย่างผมเนี่ยมันเป็น item เหมือนเราแบบคือเราต้องมีตัวเนี้ยเราสะสมอะไรอย่างงี้เราก็ต้องมีแล้วตัวนี้เราก็ต้องมีอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะลองสักเพลงหนึ่งก่อน จะหาเพลงมันตึ๊บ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  นะครับ
สักนิดหนึ่งขยับขยายสายจังหวะด้วยกันช่วงนี้ฮะ
เดี๋ยวผมหาเพลงก่อน เอาเพลงที่แบบมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เดี๋ยวหาเพลงก่อนแดนอ่ะแดน น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์ เบสมาดีทีเดียวนะครับเบสมาเลยนะครับ แล้วเปิดเบสสุดเลยนะครับ อันนี้ Fender นะครับ
อายเอาความเสื่อใจน้องไปล้มละลายเอาคำ
ลองหลายๆแนว โอเคครับ Fender เขา ได้ดีเรื่องเบสอยู่แล้ว นี่นะครับนี่ครับผมใช้ iPod นี่นะ เร่งสุดแล้วนะครับข้างบน ก็ข้างบนผมก็เร่งสุดแล้วนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะ แต่นี่คือบอกเลยว่าต้องขอให้สาวก Fender อย่าด่าผมนะเพราะว่าอันนี้คือผมซื้อมาแล้วผมก็เอามาเทียบให้ดูนะครับว่าเนี่ยอารมณ์มันเหมือนมันต่างกันเนาะนะครับมันไม่ใช่มีใครดีกว่ากันนะแต่อารมณ์มันไม่เหมือนกันเนาะเราฟังอันนี้แบบโจ๊ะโจ๊ะตึ๊บตึ๊บอันนี้ฟังแบบตึ๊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 บอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ อันนี้เป็น Fender นะครับ อันนี้ Fender นะครับแล้วเดี๋ยวหยุด Fender ก่อน อันนี้เราเบา Fender ก่อนนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้มันจะมีความแตกต่างกันเปล่านะ เพราะว่า เรียกว่าอะไรอะไมค์โทรศัพท์มันอาจจะตัดเสียงได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นตัวนี้มั่งนะครับ เป็นตัวนี้ผมก็เพลงแดนๆเหมือนกัน จะได้ไม่แพ้กัน นะครับ เปิดเสียงหน่อย อันนี้เราเทียบแบบขี้โกงนะครับ ก็คือเราโกงไปเลยนะครับ เพราะว่าแต่ราคามันเท่ากันไง ราคามันประมาณกันแต่กำลังวัตต์มันต่างกันนะครับ <laughs> แต่ผมชอบทั้งคู่นะ อันนี้คือแต่แฟนคลับ Fender นี่ ขอร้องอย่าด่า <laughs> เพราะว่าเราเทียบกันเฉยๆแต่อารมณ์มันเพลงมันต่างกันจริง แต่ถ้าเราวันไหนที่เราอยากฟังตึ๊บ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 ก็ผมก็จะมาฝั่งขวานะครับ แต่วันไหนผมอยากยกฟังชิวๆผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับ เอาอีกรอบหนึ่ง นี่ Fender อันนี้ Fender เบาเสียงนะครับ Fender เบาเสียงมา Fendor Findoor <laughs> นะครับ Findoor ของผมเองนะครับ เนาะอย่างที่บอกแล้วเนาะอารมณ์เพลงมันต่างกันนะครับเนาะนะครับต่างกันจริงอยู่ที่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบทั้งคู่เพราะว่าผมฟังเพลงในทุกแนวเพลงครับก็นี่คือเอามาแชร์ให้เพื่อนไม่มีสาระอะไรนะคือเอามาแชร์แบ่งกันดูเฉยๆดูขำๆแค่นั้นเองนะครับว่างบเท่ากันงบใกล้เคียงกันนะครับแต่อารมณ์คนละอารมณ์กันนะครับถ้าชอบแบบตึ๊บๆบ้าๆก็ต้องเป็นฝั่งขวานะครับแต่ถ้าชอบฟังแบบ ชิลๆตึ๊บๆสบายๆก็อาจจะต้องเป็นฝั่งซ้ายนะครับแล้วแต่อารมณ์บางวันเนาะบางวันอาจจะมันๆกับเพื่อนๆเนาะบางวันอาจจะฟังคนเดียวอะไรเงี้ยเนาะนะครับมันคนละอารมณ์กันนะ โอเค เดี๋ยวอีกรอบนึง <laughs> อันนี้ Fender อันนี้ Findor โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะเอาแบ่งกันดูมาแบ่งกันชมเฉยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ ที่จะ DIY นะครับเนาะนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างไม่มี เขาเรียกอะไรนะยังไม่เป็นเลยหรือต้องการจะ ประกอบเริ่มต้นอะไรเงี้ยก็ดูคลิปในช่องช่างโต้งนะครับแต่ถ้าอันไหนมันยังไม่เข้าใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับถามได้ผมถ้าผมว่างผมก็ตอบนะผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยนะผมยินดีแชร์ให้กับทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ